I'm so angry little bit นะ a little bit.
พี่คะพี่คะอันนี้เคะชาไทย
หนูแอบส่องคุณเติ้ลนิดนึง
อันนี้เรียกว่า
เมื่อวานเขินๆวันนี้สู้ไม่หยุด ใช่ เมื่อวานหนูเคืองคนที่มาบอกว่าหนูไม่สวยนะ แล้วหนูก็เลยเคือง รู้ปะหนูก็เลยเคืองมากอยู่เห็นชุดแน่นจัง ไม่นิดหน่อยนะคะ ขอส่องนิดหน่อยได้ไหมคะขอส่องนิดหน่อยไม่ได้หนู เห็นชุดแน่นจังใช่ทุกคนชอบนี่พรุ่งนี้มีเรียนตอนไหนครับคุณหลิงพรุ่งนี้มีเรียนออนไลน์ <laughs> พรุ่งนี้มีเรียนออนไลน์ตอนบ่ายโมงครึ่งนะทุกคน แล้วใครจะขัดได้คะใช่ไหมล่ะ ตามใจหนูไง ทุกคนต้องตามใจหมวยนะ อุ๊ยอุ๊ยเธอ อุ๊ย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 ผมทำไมไม่มีแบบนี้บ้าง พี่เรียนคณะอะไร หลิงเรียนคณะเศรษฐศาสตร์ครับ ผมทำไมไม่มีแบบนี้บ้าง ไม่มีแบบนี้คืออะไร ทุกคนอะทุกคนต้องตามใจหนูนะ รู้ปะแน่นมากไม่ได้เนาะ ไม่ได้นะอย่าแน่นเลยน่ากัดแท้ดิกัดบ่ได้ครับ <laughs> ลิงเพอร์บูสไหมถ้าลิงมีไหมนะไปเช็คก่อนมีคลิปอะไรบ้างเนี่ย มีคลิปน่ารักน่ารักไง ไม่ดีหรอ ไม่ดีหรอคุณเติ้ลแง่ตลกจัง <laughs> ก็ดูคนอะตลกนิดนิดหน่อยหน่อย Oh baby oh เห็นไหมหนูใส่ตัวนี้ก็ไม่เห็นไหมดูคนดูก็ไม่ได้เยอะเนี่ย ขอบคุณค่ะที่ส่งของขวัญให้นะคะ ปกติในตอนนี้เอาไว้ลงอะไรติ่งล้วนๆ แล้วเราต้องดูในไหนถึงจะเห็นหน้าคุณเติ้ลหาแว่นแป๊บเริ่มแสบตาแล้วเอาทุกคนใส่แว่นใส่แว่น แจกทรงน่ารักให้คนดูบ้างพี่ โอเคโอเคโอเค เดี๋ยว reset ตัวเองก่อนนะทุกคนค่ะ ไอจีเลยค่ะตามหน้าไบโอโอเคโอเค ใช่เหรอ I hate my title น่ะเหรอชื่อไอจีนั้นเหรอ หนูจะมาเป็นเวคนน่ารักแต่ทุกคน ทุกคนชวนหนูคุยได้นะ <laughs> เฮ้ย หนูเป็นออทิสติกเทียมหรือเปล่า อย่ามาว่าหนูนะหนูเสียใจ เฮ้ย ทุกคนน่ะ เสียงเก่งจังพี่ลองเสียงร้องหน่อย ลองว่าอะไร นอนตอนไหนครับ นอนน่าจะตอนสักประมาณ น่ารักมากเลยขอบคุณค่ะ น่าจะสักประมาณ 5 ทุ่มไม่เกินนี้แหละ ตอนที่หลับ <laughs> แต่ว่าวันนี้จะอาบน้ำใหญ่จะขัดตัว จะนู่นนั่นนี่ จะสระผม จะนวดผมไปเลยทีเดียว ก็เดี๋ยวนะอีกพักหนึ่งก็ไปแล้วทุกคน คุณไตเติ้ลลิงจะบอกลิง <gasps> ไม่เจอเนาะ เขาไม่เจอทีเดียว แอบมาไม่บอกนะ ฮ่าฮ่าไม่บอกหยอกพี่มอร์แกนวันนี้หลิงเป็นเวอร์ชันเด็ก เด็กสู้มือ ตอนแรกแบตเต็มตอนนี้เหลือ50แต่ยังสู้ สู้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 อยู่กับหนูนั้นนั้นนะน่ารักมากค่ะเธอขอบคุณค่ะ ขัดอะไรนะ ขัดอะไรอ่ะ ไม่รู้ว่าหนูพูดอะไรหนูจำไม่ได้หรอก เสื้อน่ะ เสื้อเดี๋ยวโดนตี รูปแมวสองนิ้วไม่มีหรอกค่ะ มีรูปคุณไตเติ้ลไง เสื้อนะ เดี๋ยวโดนตีนี่เห็นไหม แบบไม่ใช่อหวังก็มีนะทุกคน เห็นไหมอายหนวดนี่มนบองเฮ้ยหนูสมาธิสั้นเกิน อายหนวดนี้มนอังไดโบจา คือแปลว่าอะไรอะทุกคนแปลให้หนูหน่อย หนูอ่านอะไรแบบนี้หนูไม่ค่อยเข้าใจอ่ะ ลิงเห็นแล้วคุณไตเติ้ล หนุ่มจุฬา คุณไตเติ้ลหน้าหวานกว่าลิงอีกอะหลิงให้เลย น่าเกลียดมากเลยหลิงมาส่องคุณในนี้ ขอส่งจิ๊ดนึงนะ อุ้ยเมื่อกี้มีคนส่ง cover ให้ขอบคุณค่ะนึงขึ้นดีๆเออหนูไม่ได้ service มันหล่นลงมาเองค่ะ มันหล่นลงมาเองจ้าบ อุ้ยขอบคุณที่เข้ามาดูเข้ามาติดตามนะคะทุกคนคุณน่ารักมากเลยเฮ้ย เฮ้ยตกใจเพิ่งเห็นว่า 60,000แล้ว แล้วชอบหนุ่มๆหรือเปล่าหรือว่าชอบสาวๆนี่หนูทุกคนนี่เดี๋ยวหนูอันนี้ให้เลย ต้องมาเช็คบ่อยเลย <laughs> ฮ่าเพราะว่าจะโดนพี่มอร์แกนดุนะคะ พี่มอร์แกนนี่ก็คือเข้ามาตั้งแต่ ช่วงที่คนดูหลิงประมาณ5-6 คนเองเนาะพี่มอร์แกนเนาะสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ อยากเป็นสเปคผู้หญิงบ้างครับ <laughs> เอ้ยผู้หญิงก็ชอบนะแบบเนี้ยน่ารักน่ารักหวานหวานพี่ชื่นอะไรครับ ชื่อหรือเปล่า คนดูเยอะมาก300ใช่ แต่สเปคนี้สาวๆก็น่าจะชอบแล้วคุณเติ้ล มันหวานอะหลิงมองแล้วหลิงชอบเลย มาหมดแล้วตีไทยบ้านเหลือหมวย <laughs> หมวยหมวยไหมลองหมวยไหมน่ารักครับอุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ หวาน เปรี้ยวบ้างนิดหน่อย หวานมันต้องตัดด้วยเปรี้ยว โอ้ยหนูเป็นตัวเองอย่าเกินหลิงก็หมวยนะใช่ มีใครชอบหมวยไหมคะ ลองหมวยลองหมวย เปรี้ยว <laughs> ผมว่าพี่หนักแล้วนะครับ เออ หนูก็ไหลไปเรื่อยนะทุกคน มันต้องจริตแบบนี้แหละ จริตน่ารักบ้างจริต อะไรบ้าง ชอบเอาหมวยโอ้ยขอบคุณค่ะ เฮ้ย ชอบหนูป่ะ ดีงามได้มันชอบสีมันชอบสีน่ารักจังเอ้ยขอบคุณค่ะ พูดจนปากซีดหมดเลย ดุจนปากซีดหมดเลย หรือลิปนี้มันทำให้เรา เปลี่ยนร่าง หนูไหลไปเรื่อยนะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มีใครอายุ20เท่าหนูบ้าง เดี๋ยวดูจนจบไลน์เลยเลิศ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 คุณนโมน่ารักมากตรุษจีนหลิงมีชุดอาหมวยไหม ไม่มีทุกคนอยากให้หนูใส่ไหม เดี๋ยวหนูไป หนูไม่มีเลฟอะรอบที่แล้วหนูซื้อมาปีที่แล้วหนูซื้อมาหนูว่าจะใส่เต้น หนูว่าหนูจะใส่เต้นอยู่ แต่ชุดมันโป๊มาก แบบ โป๊แบบใส่ไม่ได้อะใส่ลงสื่อไม่ได้ก็เลยไม่ได้ใส่นะ สาวกรุงเทพค่ะคลอง15อ๋องั้นนี่เป็นที่แสดงว่า เกิด04อะสิใช่ไหมคุณเติ้ลเกิด04ใช่ปะ หาที่มันยาวๆสิ ไม่พี่มอร์แกนไอ้ยาวมันไม่เท่าไหร่แต่แบบ มันเว้าตั้งแต่ตรงเนี้ย ลงมาเลยอะ02เขาเออเป็นพี่ถึงกี่ปีอะ3 ปีเลยแล้วเนี่ย แต่อยู่ปีอะไรครับ อิจฉาอิจฉาอะไรผม15อายุ15เองเหรอ เด็กจัง ไหนขอดูหน้าเด็กอายุ15หน่อยสิ อุ้ยหนูเพิ่งเห็นว่าคุณต้นเลี้ยงกระต่ายด้วยน่ารักอะ ปีสี่ครับหมาแก่ประจำหอ <laughs> หมาแก่เหรอฉันเอาหมวยยาวๆมีนะได้ได้ได้เดี๋ยวหาให้อยู่กับใครอยู่กับป๊าอยู่กับมาครับ อิจฉาคนที่ได้เป็นแฟน มีใครอยากเป็นแฟนไหม ลาเล่นลาเล่นลาเล่นใหญ่ใหญ่ใหญ่ใช่เล็ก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 ใหญ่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 บ้างอะไรแบบนี้สลับกันชอบสีไหน ชอบสีชมพู ผม20ไว้เท่ากันเลย30หมดสิทธิ์โอ้ พี่อายุเท่าไหร่ครับหลิงอายุ20ครับผม น่ารักเหมือนดาราเกาหลีนี่ ว่าไป <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ทำอะไรครับ นั่งตอบเนี่ย ชุดอาหมวยสีชมพูไม่รู้อะส่วนใหญ่เขาก็ชอบใช้สีแดงสีขาวกันใช่ไหมล่ะ 23 มีแฟนผมเอง เฮ้ย ใช่เปล่าหลิงโสดนะ จะมีแฟนได้ไง ปกติเห็นสีดำขาวแดง แต่หนูอะไม่รู้ หนูใส่สีดำน่าจะไม่ขึ้นผม 21บ่าวเหนือเต้าอั้น สีกลับมาครับ แต่ว่าอยู่ในห้องอยู่คนเดียวติดตามได้เปล่าครับ หมายถึงให้หนูติดตามกลับเหรอ ถ้าให้หนูติดตามกลับไม่น่าได้นะ หนูเอาไว้ติดตามเพื่อนเฉยๆนะครับ หรือหนูติดตามใครที่หนูสนใจหนูจะติดตามกลับโอเคไหมทุกคน หนูเผยไต๋ให้แล้วนะ โอเคปะ ถ้าคุณเป็นคนที่หนูสนใจ คุณจะได้หนู follower กลับนะคะ เจนนี่ตัวบอมีแฟนได้ไงนั่นจีอาบน้ำยังไม่อาบเลย ไม่มีแฟนค่ะ ไม่มีคนคุย ไม่มีอะไรเลยตอนเนี้ย ยิ้มน่ารักเอ้ยขอบคุณค่ะ อยากเป็นคนที่เธอสนใจบ้างจัง หนูสนใจทุกคนในนี้หมดเลย จริงๆนะ พิมพ์ชำเอา